วันนี้เราก็จะไปเรียนศึกษาดูงานเที่ยวที่ประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปกัน ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ